ร้อยกรองจากศิลาจารึก ซึ่งได้บันทึกเรื่องราวของสรรพศาสตร์แห่งราชธานีในบทสุดท้าย ร่ายลักษณ์อักษรเอาไว้ดังนี้ วรรณคดีหมวดนี้หมวดสุดท้าย มีพระพายพระลักษณ์และยักษา เรื่องรามเกียรติ์เกียรติดำรงองค์รามา ติดข้างฝาข้างโบสถ์รอบขอบกำแพง
กำเนิดรามเกียรติ์ก็อยู่ในศาลาทิศรอบพระมณฑป ศาลาบางหลังเนี่ยพังชำรุดไปจิตรกรรมอันนั้นก็หมดไป แต่ว่าเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยยังมีคงหลงเหลืออยู่บ้างบางส่วน เป็นภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ที่เชื่อว่าน่าจะเก่าที่สุดในสมัยรัตนโกสินทร์ก่อนเขียนก่อนนะระเบียงพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะแล้วก็ สีที่ใช้เนี่ยก็เป็นฝีมือในสมัยรัชกาลที่3สีสันยังคงสดใส ชำรุดไปนะก็คงเหลือบางส่วนเป็นเรื่องตอนกำเนิดรามเกียรติ์ตั้งแต่กำเนิด พระรามพระลักษณ์นะแล้วก็ กำเนิดนางสีดานะ แล้วก็ใน ตอนท้ายของเรื่องเนี่ยศิลาจารึก ที่บอกเล่าเรื่องรามเกียรติ์ในแผ่นสุดท้ายบอกว่า ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยนะให้ไปดูเรื่องโดยละเอียดต่อที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามอันนี้ก็แสดงว่า วัดโพเนี่ยเขียนขึ้นก่อนนะแล้วก็คิดว่าเรื่องตอนต่อไปเนี่ยก็ไปเขียนต่อที่วัด พระแก้วนะซึ่งเป็นเรื่องราวต่อกันมา
สรรพวิชาสารพัดสารพันที่บรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตของแผ่นดินได้ร่วมกันจารึกบันทึกเอาไว้อยู่ภายในวัดโพแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อนับร้อยปีที่แล้ว ปัจจุบันคือมรดกสำคัญที่ตกทอดมาจากภูมิปัญญาของบรรพชนคนไทยที่ได้รับการเชิดชูจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ชาวโลกทั่วไปได้รู้ว่านี่คือมรดกความทรงจำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยปรัชญาอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในแผ่นดินพุทธาวาสของวัดโพ คือสมบัติโบราณของบ้านเมืองซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยไพร่ฟ้ามหาชนที่เป็นบรรพชนของผู้คนในยุคนี้ได้รังสรรค์บันดาลเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่เพื่อฝากไว้เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินสืบไปตลอดชั่วกาลนาน หลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมเดินทางมายังวัดโพแห่งท่าเตียนเพื่อมาพินิจพิเคราะห์เจาะลึกถึงปรัชญาอันล้ำค่าที่อยู่ในศิลปกรรมล้ำสมัยสรรพศาสตร์อันยิ่งใหญ่จำนวนมากมายที่รายรอบครอบคลุมอยู่ทั่วอาณาบริเวณของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น บทสรุปของเรื่องราวในครั้งนี้คงจะไม่มีปรัชญาใดๆเหมาะสมเท่ากับพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระผู้ทรงเป็นรัตนกวีของชาติไทยซึ่งได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติประกาศให้เป็นพระผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลก ปรัชญาที่ปรากฏอยู่ในจารึกแห่งวัดโพเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันบทซึ่งพรรณนาเอาไว้ว่า พฤกษกพกาสอนอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อนมรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด รากเดิมที่เสริมให้รุ่งเรือง นั่นคือเมืองที่บรรพชนสร้างไว้ ความงดงามทุกอย่าง